ไปโอทูสระบุรีจ้า ติดแท้สระบุรี เฮ้ยชัดเก่งแล้ว
สวัสดีค่ะ ตกลงเรามาร้านมด คอฟฟี่เนาะ
โอ้
โอ้เบาๆนี่ นี่ นี่
อันนี้อร่อย อร่อยจริง คล้ายๆนะ
เออว่ะเอออันนี้มันเขียวว่าเขียวชัดมากเขียวชัดจริง
อร่อย
ถึงสระบุรีแล้วเลี้ยวคัวเลี้ยวคัวไปก็ถึงโคราชเมืองหญิงงามเก่งกาจประวัติศาสตร์และงดงามนักหนา
โอ้ถึงแล้วทีครับโป่งก้อนเส้าสระบุรีเราก็จะไป ลงทะเบียนกันก่อนนะเห็นไหม อากาศเย็นมาก อากาศดีอากาศดี ดีทีเดียวพาชมบรรยากาศรวมๆนะครับ อากาศดีบรรยากาศดีมาก
ถึงแล้วค่ะโป่งก้อนเส้าค่ะ โอ้โหเบิร์ดอาหารพร้อมเลยเนี่ย
ใช่ เตรียมมาเนี่ยเหนื่อยเลย เดี๋ยวเราไปหาที่ กางเต็นท์กัน ตอนนี้ก็ เดินหาที่กางเต็นท์
เขาบอกห้ามอยู่ใต้ต้นไม้
นี่ไงเนินกว้าง
ข้างหลังยังทะเลาะกันอยู่เลย
หาจุดอยู่นู่นเบิร์ดจุดพีคนู่นนู่น
นู่นเบิร์ดนู่น
เอาไปเอาไปลากมา
อ่ะตอนนี้เหมือนเหมือนมีใครสนใจสุดแล้วน่ะโอ้โหลมอย่างแรงเลย เมื่อคืนเขาว่าถอนสมอกัน ระนาวลมแรงมาก เดี๋ยวมาดูกันคืนนี้จะรอดไหม ก็เนี่ย มีห้องอาบน้ำให้ครับเห็นเขาว่า รีวิวกันว่า ตุ๊กแกเยอะนะ ยังไม่เจอแต่ไม่รู้จะซวยหรือเปล่า รถอยู่ไหนครับรถอยู่ไหน เช่าเต็นท์ได้ปะ
ได้
อ่ะไป นี่ เพื่อนไม่เอามะพร้าวมาให้อ่ะ
นึกว่าไปเที่ยวทะเล
ปอกไงวะเนี่ย
มีอิโต้เอามา
อ่า บ้า เขามีกฎนะเขาห้าม นอกจากห้ามเอา แอลกอฮอล์เข้ามาแล้ว ห้ามนำกีตาร์เข้ามาด้วย เออเอาดิ เพิ่งรู้ ไปกางเต็นท์ต่อละไม่ไปดูดิกล้ามขึ้นแล้วเนี่ย
วันวันนี้ลดอีกสิบ
เออวันนี้
วันนี้ลดอีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
วันนี้มันลดอีกแต่นี่เขาไม่ไม่เอาไม่รอไง ไม่ทาน
เธอถึงได้เปลี่ยนไป
ถามจริงไปเอาออกไอเดียนี่มาจากไหนเนี่ย ฮะ
ก็ผมทำชั้นกระบองเพชรจากไอ้เนี่ยทั้งหมดเลยที่บ้านแล้วผมก็ซื้อไว้เนี่ยมีเป็นยี่สิบท่อนอ่ะสองเมตรแบบเนี้ยคาอยู่อ่ะ
แต่จริงๆแต่
ได้ปะ
แรงมากเลย
ปัญหาคือมันหมู
เอา
อันนี้หลังๆเริ่มได้แล้วแหละเพราะว่าไฟมันเบาไง
เออ
ลูกหนูหนูออกมาได้แล้วออกมาได้แล้วลูก
เอาแบบ
โอเค
เอาแบบ
ไป
เดี๋ยวให้นะ
เอา อ่าลองดูลองดูพี่
ขายได้ไหม
ตีฮดข้าว
อย่างนี้เหรอ
อันนี้อันนี้ของพี่บีเหรอเหมือนของเราเลย
ทิ้งแล้วของเราอ่ะ
ทิ้งแมนทิ้งพายทิ้งพาย
นะ
ไอ้เขามาแบบ
เนี่ยอ้วน
สำหรับตั้งแคมป์
ทิ้งหรือหาย
ที่มาหาซื้อ
ทิ้ง ทิ้งเนี่ยเก็บไว้ทำไมอ่ะ
ดี เรายังคดข้าวอยู่เลยรอบที่แล้ว
ไหนใส่ไงวะไหน
สภาพตอนนี้โอกาสมีเต็นท์บินมาก <laughs> ที่เรามานั่งกินข้าวต้องมานั่งดึกเต็นท์ไว้
ดีนะขิงนู่นขิงนี่
แต่ว่าฝนมันไม่ค่อยเท่าไหร่
เอ้าเขามัดไว้ดีๆดีออก
อ้าวโอ งั้นโอยืนอยู่อย่างนั้นเลยยืนจับเต็นท์อยู่
ตีนเปียกอ่ะอ่อน
งานเข้านะครับแบบว่า ฝนมาเป็น เต็มเลยนี่จะแฉะเลย ลมนี่ก็อย่างแรงดูสภาพเพื่อนอ้นสิ
หัวเปียกหัวเปียก
เต็นท์เข้าได้ยัง
เข้าได้แล้ว
โอ้โหแต่เนี้ย
เปียกตีน
ไอ้เหี้ย หลังผมเนี่ย ฉ่ำเลยอะ น้อยมีมีไฟให้ผิง
แล้วแฉะหมดแล้ว
เออแฉะแล้วเนี่ยยังไม่ทันทำอะไรเลย
แฉะหมดแล้ว
นี่ก็โอ้โหเนี่ยมาเป็นชุดแบบไม่โบฮีเมียนเลยอาเจ้
ไปแล้วคนเจ
โอเคครับไปผจญภัย กระลมและฝนต่อ บาย ค่อยเข้านอน
ตดตด ต้องถามว่าตอนตดอะถอดเกงยัง เกือบไม่ทันแล้วขนลุก
แล้วไม่อาบน้ำด้วยวันเนี้ย
ขนลุกถ้ารุนแรงอ่ะ
ขนลุกเลย
ขนลุก
ขนลุกนะไม่ใช่ขนลุกอ๋อ
ขนลุกเลย หักเลยเหรอ
เออ เก็บของไว้เต้นออก เอาไว้ในเต็นท์
ตอนรถตอนรถ
เปิดแล้วมันมันปลิวจริงนะ
ก็เปิดด้านที่ไม่ไม่ใช่ลมตีเข้าดิวะ
นี่ไง
เปิดนิดเดียวก็พอ
อ่ะ ไหนเล่าประสบการณ์สิครับคุณอ้นไม่เจออะไรมา
เต็นท์ของเราอะโครงเนี่ยโครงบนหลังคาเนี่ยโครงไขว้ตัว X เนี่ย มันหักข้อต่อมันหักคือเกมแล้วอ่ะเขาเรียกอะไรสามสัมพันธไมตรี
ผมชื่อไหมผมก้อนเส้า
เศร้า
อย่าหาทำ มาหน้านี้
มีเพื่อนมีลูกมีหลานไม่ต้องบอกมันนะไม่ต้องสะเอะ
เมื่อกี้ถอนไปหลายเต็นท์แล้วนี่ใช่ปะ เมื่อกี้เห็นเขาคิวออกไปแล้วนี่
สองเต็นท์มีเต็นท์กูกับเต็นท์เพื่อนบ้าน
มีข้างๆนี่กันมั้ง
ข้างๆมีอันหนึ่งสองอันไปแล้วออกจากเกม
ดีนะอันนี้ไม่ยังรอดแต่มันไม่ค่อยมีโครงอ่ะเนี่ย
เนี่ยเชื่อไหม เต็นท์เล็กๆดูเหมือนแบบมันจะมันจะไม่เสถียรนะแต่แบบกลายเป็นว่ามันอยู่ได้นานกว่าเต็นท์ใหญ่
แล้วไม่ไม่ต้องดึงเชือกไงมันตอกมันตอกที่อันนี้เลยเว้ยมันตอกหมดที่ที่พื้นเลยตรงๆควรซื้อเต็นท์ยังไง
เออ
<laughs> ควรไม่มาหน้านี้มากกว่า นอนก่อนพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากัน สภาพเมื่อคืน
โอ้โห รู้สึกตื่นเต้นนะคะเหมือน adventure มากคือ แบบว่า
เดี๋ยวจัดการให้ ไปแล้วครับหายไปเต็นท์นึง สละชีพเพื่อชาติไปหนึ่งเต็นท์
ใครจะซื้อเต็นท์นะไปเดินดูยี่ห้อพวกเนี้ยที่เหลืออยู่ได้เลยเนี่ยอันเนี้ยคือสุดตีนแล้ว
สภาพ
ไปค่ะ
ผู้รอดชีวิตหายไปหนึ่งเต็นท์
ดูสภาพเต็นท์นี้นะคะอันนี้ตอนประมาณสัก เออกี่ทุ่มนะที่เราไปนี่อะลมแรงๆช่วงมาตอกปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
ตีสองตีสาม
ตีสองไม่ใช่เขาทำก่อนหน้านี้ ได้อีกค่ะได้อีก
ตีสองตีสามนี่ นึกว่าเล่นรถไฟเหาะ
ใช่แล้วกูออกมาน่ะไม่ใช่มาเยี่ยมกับกูเลย เดินอยู่คนเดียวตุ่มตุ่มตุ่ม เขานอนกันแน่นเลย
ออกมานี่อาจจะแบบ ปลิวลงน้ำอ่ะ
เอ้ยจริงๆ
บอกตรง
เนี่ยเดินอย่างเงี้ยตัวอย่างเงี้ย เดินเดินตัวมือ โอ้ยแรงมากแรงมาก
แบบ หนักหน่วงจริงเมื่อคืนถ้าใครอยากมาโป่งก้อนเส้าช่วง นะอะไรนะช่วงเดือนตุลานะครับเชิญครับ
ใครชอบความตื่นเต้น
แนะนำเอ่อใครชอบ
แนะนำ
แนะนำแล้วว่าเอาเต็นท์พยายามแบบ เตี้ยที่สุดล็อกแม่งแน่นหนาที่สุด
ใช่ เตรียมเชือกฟางเตรียมอะไรที่ว่ายึดให้ดีๆอีกอย่างอย่านอนใกล้ต้นไม้นะคะ ต้นไม้มีหักลมเพิ่งสงบตอนประมาณสักตีสี่
จริงจริงจริงตอนนั้นนี่เหมือนไปไปกดใครมาเนี่ย
มาก
ในสเต็นเขย่าโยก
นี่ อันนี้เขาเรียกตีสี่เงียบ
เออนึกจะหยุดก็หยุดเลยนะ
ลมไปหมดเลยตีสี่
เข้าห้องน้ำมันไม่ไหวแล้วจริงๆอ่านมาหลายชั่วโมงมาก
ขอขุดน้ำหนึ่งหน่อยนะตอนเช้าเหรอ กินข้างๆหลังคือว่า
ทำข้าวต้มเช้า
ไม่หรอ ทำหรือเปล่า
ไม่ถึงทำกระชันได้ตีสองตีสามนี่นรก มื้อเช้าข้าวต้ม ข้าวต้มจากเศษที่เหลือ บรรยากาศดีดู อืม เต็นท์หาย นี่ก็ รอเวลาข้าวต้มสุก ข้าวกับหมู ที่แท้ทรู ใช้ เครื่องมาม่าช่วยงาน Secret Ingredient
What?
Ingredient นิดหน่อย เช้านี้ก็ ไก่บานเลยฮะไก่เยอะมาก ลมโคตรแรง
A few moments later.
กินกาแฟแบบชิลๆซะหน่อย
น้ำ
พี่ดิฟอย่างนั้นก็ดีนะมันดูแบบว่ากินได้เลยอ่ะ
ขอเขาก็ได้มั้ง
ย่างไหมล่ะ
ไปไปขอนิดหน่อย
<laughs> อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ
บ้า นิดเดียวนิดเดียวน้ำมันนิดเดียว เช้าไปเดิน ดูน้ำตก เจ็ดคตครับ
มาริโอทหารอ่ะ ร่มไหมมาริโอ
เฮ้ยบ้า บิ๊บแบมแบม
<laughs> แบมแบมเองน้ำตก เจ็ดคต เขาว่ากันว่าเดินประมาณกิโลกว่า หน้านี้ด้วยแฉะแน่นอน ทางเดินไปน้ำตกมี หนึ่งจุดสอง กิโล หนึ่งจุดหก กิโล สองจุดหก กิโล หนึ่งจุดสาม กิโล สองจุดสี่ กิโลครับ เข้าป่าแท้ถูก ไป ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว ป่ามันชื้นๆหน่อยนะ เขียวๆชื้นๆฝนตกเมื่อคืนนะเราเพิ่งไปได้ห้าร้อยเมตรหรือประมาณห้าร้อยยี่สิบเมตร มีที่พักด้วย เริ่มเหนื่อยเหมือนกันนะจริงๆเดินไกลอ่ะไม่ได้มีปัญหาแต่ทางแม่ง เถื่อนใช้ได้ไม่ได้เถื่อนแบบขนาดโหจนเดินไม่ได้นะคือทางเขายังเป็นทางให้ธรรมชาติอยู่ แต่มันจะขึ้นขึ้นลงลงหน่อยใครมาก็ลองมาเดินดูครับ เจอพี่ที่เดินสวนขึ้นมาหลังจากเจอน้ำตกเขาบอกว่าขาลงมันสบายขาขึ้นนี่เหนื่อยครับมันจะชันๆนิดนึงเอาวะมาละ โอ้โหชันจริง ดูทางสิ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว เหนื่อยเลย อันนี้แค่น้ำตกชั้นแรกนะ เห็นแล้วอยากเล่นน้ำเลย ผมไปสำรวจน้ำตกนะครับ ลงไปทางไหน เนี่ยเหรอ ลำบากนิดหน่อย ขาขึ้นดิ อาจจะลำบากกว่านี้ แต่อยากโดดน้ำเล่นเลยน้ำไม่ สวยมากอ่ะ บอกเลยเห็นแล้วอยากเล่นเลยอ่ะ เอาตรงๆขากลับนี้เหนื่อยใช้ได้เลยครับเดินขึ้นชันอ่ะ เหนียวตัวหมดแล้วเนี่ย เราเจอเห็ดแชมเปญแล้วครับเห็ดแชมเปญ มันจะเหมือนถ้วย ถ้วยแชมเปญ เหนื่อยมากและหิวด้วย